ในความเป็นจริงแล้วไม่เพียงแต่คฤหาสน์ขุนนางเจิ้นหยวนเท่านั้น แต่ในประเทศก็จมดิ่งสู่ทะเลเพลิง ถังน้ำมันที่เต็มไปด้วยน้ำมันปลาระเบิดทีละถังทำให้ไฟลุกไหม้ไปหลายสิบแห่งเกือบจะพร้อมๆกัน ไปไปที่ประตูจูเซ่ขอรับ บนกำแพงเมืองหลวง ไฟไหม้ไฟไหม้ตรงนี้น้ำหมดแล้วรีบไปเอาน้ำมาเร็วเข้า ซูหนานหนีไปข่าวจากเฮยซุยไทยนั้นไวมากแต่ก็ล่าช้าไปหนึ่งก้าวเพราะข่าวจากฝั่งซูหนานนั้นเร็วกว่า ซูหนานอาจจะแอบหนีไปได้แล้วเหตุใดเขาจึงต้องต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้ ผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้วท่านพ่อซูหนานกำลังสาธิต ใช่แล้วเขากำลังแสดงให้ข้าเห็นเขาเคยรับบทเป็นสุนัขเฒ่าผู้เชื่องมาหลายทศวรรษแล้วแต่ตอนนี้เขาได้ถอดหน้ากากออกเผยเขี้ยวที่ดุร้ายและกลายเป็นหมาป่าที่ดุร้าย ฮึก็แค่หนูที่เพิ่งมุดเข้าไปในรูแล้ววิ่งหนีไปมันก็แค่หนูเท่านั้น น่าเสียดายที่ทุกคนเดาซูหนานผิดเวลานี้เขายังอยู่ในเมืองหลวง รัฐมนตรีประจำชั้นซูหนาน ยินดีที่ได้พบนายท่าน ยินดีที่ได้พบนายท่านยินดีที่ได้พบนายท่าน ยินดีที่ได้พบนายท่านยินดีที่ได้พบนายท่านยินดีที่ได้พบนายท่านณประตูเมืองจูเซ่ เจ้าสังกัดหน่วยงานใดโปรดรายงานหมายเลขและรหัสผ่านของเจ้ามาซะ ข้ามาได้หมดซะ อ้ออ้อ ใครกำลังมาพระราชโองการให้ปิดประตูทั้งสี่ห้ามผู้ใดเข้าออกหยุดซะไม่งั้นจะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี อ้อ ข้าคือจอมโจรกูโถฮวนใครกล้าหยุดข้าฆ่ามันซะ เตรียมพร้อมยิง อ้ออ้อ ฆ่ามันซะหยุดไว้หยุดไว้ ประตูเปิดแล้วหยุดไว้เร็วเข้า นี่น่ะหรือเมืองหลวงของเย่นี่น่ะหรือเมืองเทียนเย่ทำได้แค่นี้เองงั้นเหรอข้าเข้าออกได้ราวกับไม่มีใคร อาณาจักรเย่ช่างอ่อนแอจริงๆหนึ่งในสี่ของชั่วโมงต่อมา ซูนานีไปได้สี่ชั่วโมงแล้วและตอนนี้ก็ยากมากที่จะตามมันทัน พวกเจ้าไล่ตามต่อไปข้าจะไปพบฝ่าบาทขอรับ หลังจากนั้นไม่นาน ฝ่าบาทซูนานีไปในนามของกูโทฮวนเขาต่อสู้อย่างสง่าผ่าเผยเพื่อออกจากประตูจูเซ่ ตอนแรกทุกอย่างก็เงียบๆแล้วทำไมวุ่นวายขนาดนี้เพื่อเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของข้าหรือเพื่อเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของอาณาจักรเย่หรือไม่ เขาต้องการบอกรัฐฉูและรัฐปูว่ารัฐเย่อ่อนแอและซูหนานมีเพียงไม่กี่คนก็เข้าออกเมืองหลวงได้เขาต่อสู้เพื่อชื่อเสียงและอำนาจเพื่อตนเองตระกูลซูไม่ได้ต่อสู้เพื่อตำแหน่งในศาล สิ่งที่เขาต้องการคือให้ตระกูลซูลุกขึ้นและกลายเป็นเจ้าเหนือหัวแห่งรุ่น นี่คือสิ่งที่เซินหลางพูดซูและเชียงเป็นหนึ่งเดียวกันซานหยานซีจับทาสจำนวนนับไม่ถ้วนจากอาณาจักรเย่ในปาปูไปที่เชียงทุกปี และซูหนานอุดหนุนราชาเชียงด้วยทองคำจำนวนนับไม่ถ้วนทุกปีทั้งหมดนี้มีวัตถุประสงค์ ยังมีผู้ที่แอบแฝงอยู่ในตระกูลซูรอบๆราชาเชียงอีกด้วย ดังนั้นการที่อาลูกังเสียชีวิตอย่างกระทันหันจึงเป็นข่าวดีสำหรับซูหนาน สิ่งสำคัญที่สุดของตระกูลซูต่อไปคือให้เจ้าชายอรุไทยสังหารบุตรชายของราชาเชียงทั้งหมดให้เร็วที่สุด จากนั้นจึงอ้างตำแหน่งกษัตริย์และรับมรดกทุกอย่างจากบิดาของเขารวมถึงราชินีทั้งสองที่ชื่อซูด้วย ภายในพระราชวังอย่างเป็นทางการของกษัตริย์เชียง ภายในห้องของราชาเชียง คิดว่างานศพของท่านพ่อควรทำอย่างไร ตามกฎของราชวงศ์ในอดีตจะมีการฝังศพบนท้องฟ้า ก่อนที่กษัตริย์เชียงแต่ละรุ่นจะสิ้นพระชนม์พวกเขาไม่ต้องการถูกฝังบนท้องฟ้าพวกเขาทุกคนต้องการถูกฝังอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกับกษัตริย์แห่งเย่และฉู ด้วยทองคำและเงินมากมายอย่างไรก็ตามกษัตริย์เชียงแต่ละรุ่นไม่สามารถบรรลุความปรารถนาได้ เนื่องจากกษัตริย์เชียงรุ่นต่อไปมีความละโมบอย่างมากและปรารถนาที่จะครอบครองความมั่งคั่งทั้งหมด การฝังศพบนท้องฟ้าคือการยกศพขึ้นไปบนภูเขาสูงและปล่อยให้นกแร้งกินจนหมด ได้มาฝังศพบนท้องฟ้ากันเถอะ พี่น้องของข้ารวบรวมผู้คนมากกว่าหนึ่งหมื่นคนไปทางเหนือยึดครองวัดเดิมและต้องการเผชิญหน้ากับข้าเจ้าคิดว่าข้าควรทำอย่างไร ให้ข้าไปพบพวกเขาและจัดการกับพวกเขาข้าเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอและพวกเขาจะไม่มีการป้องกันใดๆได้ข้าจะให้เจ้าจัดการเรื่องนี้ทั้งหมด มาเถอะกษัตริย์ควรทำงานหนักเพื่อนางสนมของพระองค์ ก่อนหน้านี้บ้านพักตระกูลจิน สู้ซานคนจากตระกูลซูสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้อย่างรวดเร็วจริงๆงั้นเหรอ เป็นเหตุผลที่ซูหนานรีบออกจากเมืองหลวงและไม่ควรมีกำลังคนในเมืองแต่เราควรเตรียมพร้อมไว้ดีกว่า พวกมันมาแล้วจริงๆพาปิงเอ๋อและเจ้าชายเข้าไปในห้องลับใต้ดิน